อาตา
งา
งา
ตออาตาไม่ใช่เหรอ
งางาไง
เออ
งา ถ้าพี่พูดว่างา
อืม งา
น้องน้องมันก็สะกดด้วย
อ่ะ
งา
งา
งออางา
งออางา
ขา
ขาคออาขา
จ้ะ
หาง
หาง
สะกด
สะกดสิ
หออ
หอ
หอ
อางอ
หออางอ
หาง
หาง
พี่ปูนสอนแบบนี้ดิ
โบายใบโบกโบใบโบ
ใบเบิก
สะกดดิ
ใบบอบอ
บอยใบ
หนูยัง
ยใบ
เออ
อืม
บอไอใบแล้วอะไร
บอกโบ
บอโอกอโบก ช้าๆ น้องไม่รู้ อ่ะ อ่ะ สอนน้องเร็ว
บอโอกอโปก
บอโบ
เออ เก่งมาก เดี๋ยวให้แม่ดูส่งงาน
บอไอใบ
ใบบอไอใบ
บออัวยอบัว
บอ
บออัวบัว
บัวบัว
บอบัว
บัว
ใบบัว
เออ โอเค
ใบบัว
มอไอ
ไม่
ไม้เอก
ไม่
เออ
ใบบอกมาดูมาดูใบบอกมาดูใบบัวน้องมันอ่านสิ
อ่ะ อ่านเลยลูกน้องปั้น
มามาดูใบบัวใบ
มาดูใบบอก
ไป
มา มา
มาดูใบโบก
อืม แล้วอะไรอีก
มาดูใบบัว
มาดูใบบัว
เออ
อ่า
ใบโบกมีตา
ใบบัวมีตา
ใบบัวมีตา
นั่งดีๆ ปั้น อย่ายัง อ่า นั่งดีๆ อ่าน
ใบโบกมีขา
ใบโบกมีขา
ใบบัวมีขา
ใบบัวมีขา
ใบบกมีหู
ใบโบกมีหู
ใบบัวมีหู
ใบบัวมีหูใบโบกมีหาง
ใบบัวมีหาง
บัวมีหา ง
ฮะใบบกมีงวง
บัว ใบโบกมีงวง
ใบบัวมีงวง
บัวมีงวง
เก่งจังเลย
ใบบอกมีงาใบบัวไม่มีงา
บัวมีงา บัวมีงา
ใบบัว